สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแจมในช่องของ Jamjoinin อีกแล้วนะคะ วันนี้คือแบบวิวเปลี่ยนไปนะ ดูก็รู้ว่าอยู่นอกบ้าน <laughs> เนื่องจากว่าช่วงเนี้ยเซี่ยงไฮ้เขาก็กำลังหมดฤดูร้อนแล้วนะคะฤดูร้อนกำลังจะผ่านพ้นไป ซึ่งฤดูต่อไปก็คือเป็นฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งเป็นฤดูที่แบบใครจะมาเที่ยวหรือว่ามาทำอะไรที่นี่นะคะ คนก็เหมือนเริ่มตื่นจากอากาศร้อนๆที่แบบว่าขออยู่บ้านดีกว่านอนเปิดแอร์อะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มออกมาใช้ชีวิตกันแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศดีมากๆ จะบอกว่าเดินคนเดียวมันก็เหงาๆนะคะ ไปกับเราไปด้วยกันไปได้ไกลไปไหน <laughs> วันนี้นะคะแจมก็เลยอยากจะไปเที่ยวไปชิมไปช็อปไปไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าอยากจะมีเพื่อนๆร่วมทางไปด้วยจริง ๆนะคะ เพราะว่าเดินคนเดียวมันเหงาอย่างที่บอกเนาะก็เดี๋ยวคอยดูใน IG กันนะคะ เดี๋ยวแจมจะเปิดโหวตใน IG ตลอดนะคะ ว่าแบบเฮ้ยเราจะซื้ออะไรดีเราจะไปที่ไหนดีอะไรแบบนี้เนาะยังไงก็ฝากติดตามหน่อยนะคะ ถึงแล้ว Good morning ยามเช้าค่ะทุกคนก็คือแบบพาทุกคนมาสูดอากาศเย็นๆยามเช้านะคะที่นี่สิ่งที่งงตอนนี้มากก็คือว่าสวนสาธารณะต้องใหญ่ขนาดไหนขนาดมีเครื่องเล่นอยู่ข้างใน มีเครื่องเล่นเป็นของตัวเองอยู่ข้างในด้วยนะคะ สำหรับอากาศดีๆ เดินเล่นสบายๆแบบนี้นะคะ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะคิดถึงชีวิตเพื่อนๆที่แบบเคยเดินทางออกไปต่างประเทศ ชีวิตเดินทางไปในที่ต่างๆของตัวเองเนาะวันนี้นะคะแจมและ King Power ก็เลยชวนเพื่อนๆมาร่วมสนุกกันในแคมเปญของอิ่มทิพย์ช็อปทิพย์เที่ยวทิพย์ไปกับ King Power ค่ะ กับแคมเปญครบรอบ 32 ปี Delight and Surprise 2021 เที่ยวทิพย์เที่ยวไม่ได้ แต่ใจอยากช็อปแน่นอนว่าดิฉันก็ไม่ได้อยากจะมาเที่ยวแบบโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่คนเดียวนะคะ ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวด้วยกันค่ะไหนๆติดตามกันมาขนาดนี้แล้วก็เดินทางมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้ด้วยกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ ก็ไม่ว่าจะกินอะไรช็อปอะไร เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเป็นคนช่วยกันเลือกนะคะ ก่อนแรกเนี่ยก็คือทางเรากลุ้มใจมากๆนะคะ ตอนนี้ว่าทางออกอยู่ที่ไหน สวนสาธารณะที่แจมอยู่ตรงนี้นะคะ เขาจะชื่อว่าเหลินหมิงกวางฉางกงหยวนเนาะก็คือเป็นแบบ People Square กงหยวน People Square Park อะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆอะค่ะมันจะเป็นสวนสาธารณะที่แบบอยู่ใจกลางเมืองมากๆ แล้วเมื่อก่อนอะก็จะมีคนเยอะมากๆนะทุกคน แล้วก็จะมีแบบเหล่าคุณลุงคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยมาทำอะไรคะ มากางร่มที่นี่ฝนตกเยอะหรอ ไม่ใช่ คือเขาเป็นแบบเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ เพราะว่าวันนี้เหมือนกับว่าเขาโดนล้มล้างโดนโควิดล้มล้างไปช่วงหนึ่งทำให้สวนสาธารณะเนี่ยก็ต้องปิดไป แล้วคนที่แบบว่านั่งกางร่มหาคู่ให้หนุ่มสาวนะคะ ลูกหลานอะไรแบบนี้เนาะเขาก็จะแบบมากางร่มแล้วก็เขียนป้ายไว้ อยากได้คนคุณสมบัติแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีคนมาเลือกนึกออกไหมคนที่แบบว่าอ้าวหลานสาวฉันยังไม่มีคู่เลยเดี๋ยวฉันไปหาดีกว่าว่าใครแถวนี้นะเขามีหากำลังหาลูกสะใภ้กันบ้างไหมนะเดี๋ยวไปเดินหาอะไรแบบนี้ สำหรับช่วงนี้นะคะ ด้วยความที่แบบมีโควิดอะไรเนาะก็จะมาเดินแบบเปล่าๆเปลือยๆไม่ได้นะคะ การเข้าห้างโดยเฉพาะที่แบบห้างใจกลางเมืองแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตสวมหน้ากากอนามัยก่อน แต่ก็นั่นแหละเที่ยวไม่ได้แต่ใจอยากช็อปใช่ปะ ไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือว่าใส่หน้ากากอนามัยก็ไม่หวั่นนะคะ เราสามารถเข้ามาได้อะแล้วข้างหลังก็จะมีแบบที่ตรวจอุณหภูมิเรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูที่นี่กันดีกว่า เพราะว่าร้านเมื่อกี้คือแบบออกแนวเป็นโทนดำๆไปทุกคนตอนนี้นะคะแจมก็แบบช้อปปิ้งอยู่ที่ซาร่าเนอะแบบคิดอะไรไม่ออกก็เดินเข้าซาร่าอะไรแบบนี้ แล้วตอนนี้ในใจก็คือแบบคิดไว้2ลุคทุกคนคิดว่าลุคไหนดีกว่ากันช่วยกันโหวตหน่อยค่ะ สรุปแล้วนะคะแจมก็โดนตกจนได้นะคะ ก็คือชุดนี้กับกระโปรงนี้ เวลาจ่ายเงินที่นะคะเขาก็จะแบบไม่มา cashless เนอะเป็นอย่างนี้ ซื้อแล้ว เอาจริงๆ ถ้าไม่ติดว่ายังคิดไม่ออกว่าจะไปไหนนะคะ แล้วก็อากาศช่วงนี้ยังไม่ได้เย็นขนาดนั้นเนอะเซตนี้ก็คือปัง ยังไม่จบนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยคือเราแบบมาในธีมของสายชิคขนาดนี้ไว้ไหนวันนี้จะชิมจะช็อปกันให้สุดๆไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะแจมอยู่ที่ซินเทียนตี้ มี Victoria's Secret ด้วยเดี๋ยวขอเข้าไปแว็บดูก่อนแป๊บนึง แต่ว่าเนี่ยใจแอบกลัวมากๆว่าแบบเขาจะให้ถ่ายไหมนะ <laughs> เดี๋ยวเขาไปดูกัน เข้ามาในนี้ก็คือเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอ แต่ว่าเขาบอกว่าแบบถ้าเราจะถ่ายตัวเองก็ถ่ายได้อะไรแบบนี้ก็เลยแบบว่าโอเค เดี๋ยวเราจะแบบหยิบนิดๆหน่อยๆให้เพื่อนๆดูเป็นกรุบกริบกรุบกริบแล้วกันเนาะคือแจมาชอบแบบนี้มากมันน่ารักมากเลยทุกคน และแล้วก็คือหมดไปหนึ่งสิ่งนะคะ กับอะไรวันนี้ก็คือเป็นโลชั่นทุกคนใครเคยใช้มั่งยี่เป็นแบบกลิ่น Bombshell บอกเลยว่าใครมีแฟนต้องใช้จริงๆโลชั่นกลิ่น Bombshell หรือเป็นน้ำหอมก็ได้ของ Victoria's Secret คือในซอยตรงเนี้ยทุกคนมันสวยมากมันสวยทุกซอกทุกมุมเลยไม่ว่าแบบเราจะไปถ่ายตรงไหนก็คือสวย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันที่นี่ดีกว่า ถึงแล้วตอนนี้นะคะก็ตอนกลางวันหลังจากที่แบบถ่ายรูปชิคๆข้างนอกเราหน้ามันแผลบเลย เราก็จะกลับมาที่ฝากท้องไว้ที่ร้านอาหารร้านนี้นะคะ คือร้านนี้จะบอกว่าถ้ามาเซี่ยงไฮ้ไม่ได้กินก็คือเหมือนมาไม่ถึงคือมันอร่อยมากๆทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง อุ้ยอร่อยเห็นปะบอกแล้วร้านเนี้ยเลิศเดี๋ยวเราจะลองมากินต้าหลงเปาตัวที่เขาแบบขึ้นชื่อที่นี่เลยนะคะอุ้ยแต่น้ำซุปอร่อยมากน้ำซุปแบบหมูอ่ะแล้วก็เหมือนมีกลิ่นขิงแบบเบาเบาเบามากๆเดี๋ยวเราจะพามาชิมนะคะอาหารขึ้นชื่อของเซี่ยงไฮ้ไม่กินคือมาไม่ถึงเซี่ยงไฮ้นั่นก็คือเสี่ยวหลงเปาแบบ original นั่นเองของเซี่ยงไฮ้ต้องกินยังไงอย่างแรกนะคะเราก็จะต้องแบบเอาฟันเล็กๆของเรานะคะเอาฟันเจาะ กัดก่อนเป็นหนึ่งรูเล็กๆแบบนี้ นี่เลย กล้องไม่โฟกัสจากนั้นนะคะมันก็จะมีรูเล็กๆให้น้ำซุปออกมาแล้วเราก็ดูดน้ำซุป เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะตอนนี้แบบหิวมากๆแล้วก็อาหารแบบน่ากินมากทุกคนที่นี่ค่ะทุกคนอู่คางลู่ คนไทยบอกว่ากินข้าวไม่กินหวาน เราก็ต้องมาต่อของหวานคือถนนเส้นนี้จะเป็นแบบอารมณ์แบบคาเฟ่ทางเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามากินร้านนี้กัน เอาจริงๆวันนี้ตอนแรกอะคิดว่าไม่ร้อนนะคะแต่ว่าพอเมื่อไหร่ที่เจอแอร์ก็รู้สึกว่าข้างนอกร้อนแหละ ให้โหวตระหว่างอันนี้กับอันนี้ไหมเฮ้ยเค้กมันน่ากินมากคือที่เนี้ยเขาจะกินเป็นเน้นเป็นแบบเค้กผลไม้ซึ่งตอนแรกกำลังเลใจมีเค้กองุ่นกับเค้กราสเบอร์รี่แต่อยากกินเค้กราสเบอร์รี่แต่หันไปก็คือแบบอากาศมันร้อนนะทุกคนแต่ก็เลยเห็นว่ามีคากิโกริเฮ้ยก็แบบแล้วมันมีรสพีชคือมันเตะตาเตะใจที่สุดก็คือรสพีชนั่นแหละเพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นฤดูกาลของพีชอันนี้กลัวเสียงไม่ได้ยินจังเลยเพราะว่าเสียงดนตรีดังมากๆเลยนะคะก็เลยตั้งโหวตไปใน IG ค่ะทุกคนว่าแบบทุกคนอยากจะให้แจมกินคากิโกริหรือว่ากินเค้กดีแต่ว่าเพื่อนๆน่ารักมากๆเลยคือโหวตเป็นคากิโกริกันมาแบบครบเลยก็คือแบบสไตล์คนไทยอะเนอะของเย็นก็ต้องมาก่อนเดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อคากิโกริแป๊บนึงนะ เขาบอกว่าข้างล่างมี Wi-Fi ด้วยนะมาแล้วคากิโกริรสพีชนะคะเดี๋ยวจะต้องมาชิมเนาะไม่รู้ว่าเป็นยังไงราคาทั้งหมดก็คือ46หยวนค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมคากิโกริกันดีกว่า หลังจากที่เสร็จสรรพการเอาน้ำตาลเข้าเลือดไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคากิโกริรสพีชไปเมื่อกี้นะคะก็แจมก็เลยคิดว่าเฮ้ยไหนๆเราก็ออกมาขนาดนี้แล้วเนาะเราก็อยากจะไปเดินช้อปปิ้งต่ออีกหน่อยนึงนะคะซึ่งการไปเดินช้อปปิ้งเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ไกลมากเดี๋ยวเราจะไปที่ที่แบบเป็นจุดพีคของเซี่ยงไฮ้เลยเป็นที่ไหนเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะแต่ว่าตอนนี้ถามเพื่อนๆใน IG ไปแล้วว่าจะยังไงจะเดินหรือว่าจะปั่นจักรยานดีเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่ารถไฟฟ้าก็คือจะแน่นมาก
A few moments later.
มาแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูผลโหวตกันนี่ลุ้นมากๆเลยนะเอาจริงๆคือยังไงดีฉันจะต้องออกกำลังกายในวันนี้ในรูปแบบไหนกันดีนะคะก็มาดูผลโหวตกันนะคะตอนนี้นะคะจักรยาน 75% เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแจมจะปั่นจักรยานกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปเนาะเราก็จะเลยต้องสแกนเป็น QR code นะคะอันนี้เป็นจักรยานเช่านะคะไม่ใช่จักรยานของฉันนะคะ ขี่จักรยานไปกันไปช้อปปิ้งกัน ทุกคนตื่นเต้นมากคือเมื่อกี้แบบปั่นจักรยานใช่ไหมคะแล้วมันเป็นทางแบบประมาณ5แยกเหมือน5แยกลาดพร้าวหรือ4แยกประมาณนี้แล้วคือมันจะคล้ายๆกับที่ชิบูย่าที่ญี่ปุ่นที่จะแบบมีทางม้าลายแบบพาดกันเยอะๆๆใช่ปะแต่มันน่ารักมากเลยอะพอแบบว่าเราไม่ต้องมานั่งดูไฟเขียวไฟแดงอะคือเพราะว่าพอไฟเขียวปุ๊บอะทุกแยกที่เป็นคนเดินได้อะก็คือเขียวหมดเลยแต่ตอนที่เป็นแบบรถอย่างเงี้ยก็อาจจะสลับกันอย่างเงี้ยดีมากโลถึงแล้วท่าดาหนานจิงชีลู่จ้านนะคะก็คือสถานีหนานจิงชีลู่ถามว่าขี่จักรยานมาดูรถไฟฟ้าทำไม <laughs> ไปดูกันว่าหนานจิงชีลู่นะคะมีอะไรให้เราช้อปปิ้งกันได้บ้างบ้านช่องต่างๆนานาถ้าทุกคนเห็นนะคะมันจะดูแบบมันจะดูเก่าๆมันจะดูเป็นแบบความวินเทจอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะชอบแบบมานั่งชิลหรือว่ามีร้านเป็นผับเป็นผับเป็นบาร์อย่างเงี้ยนั่งชิลกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือถ้ามาแบบ feel กลางคืนนะคะก็จะได้แบบแสงไฟระยิบระยับเบอร์นี้อันนี้ไม่ได้เข้าไปห้องฮาเลมแต่อย่างใดนะคะก็เนี่ยจะเป็นประดับไปด้วยไฟอะไรแบบนี้ สำหรับหนานจิงชีลู่ใช่ไหมคะสำหรับแบบข้างนอกอย่างเงี้ยที่เราเห็นมันจะเป็นแบบร้านนั่งชิลเยอะๆแต่พอเดินมาข้างในอะค่ะก็คือเยอะมากมีทั้งแบบคาเฟ่สเต็กเอยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบอาหารอิตาเลียนหรือว่าเป็นอาหารชานยุโรปไม่ใช่แบบเป็นจงชันไม่ได้เป็นจงชันจงชันก็คือเป็นอาหารจีนอย่างเงี้ย ทางเราก็ได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าเราอดน้ำไปเพื่ออะไรกันอะคือหิวน้ำมาก นี่เลยค่ะชาร้านโปรดของดิฉันนะคะเลอเลอฉา กินหวานเสร็จแล้วปั่นจักรยานเสร็จก็มากินหวานต่อ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านเลอเลิศฉาเลอเลิศฉาส่วนใหญ่คนไทยจะรู้จักกับแบบเฮทีใช่ไหมเลอเลิศฉาเนี่ยเขาจะเป็นของเซี่ยงไฮ้เลยซึ่งจริงๆแล้วราคาคือพอกันเลยคุณภาพก็นั่นแหละไล่เลี่ยกันทุกอย่างเหมือนกัน ถ้าเกิดกินข้างบนนี้ก็คือมีแต่ชีสเลยถามว่าชาที่จีนมีอะไรพิเศษกว่าชาที่ไทยมันว้าวกว่าตรงไหนนะคะก็พูดเลยว่าแก้วและฝา มันสวยทุกคน
A few moments later.
ลาดทางมันก็คือจะเป็นแบบนี้อะไรที่เราอย อยากกินแล้วก็หยิบใส่ถาดปุ๊บ เขาเชื่อว่าคนจีนเขาจะเรียกสิ่งนี้ว่าหมิ่งเทียนเจี้ยนเคยได้ยินปะ <laughs> กินวันนี้เจอกันพรุ่งนี้แม่งออกเป็นเส้นเหมือน โอเคใส่เรียบร้อย เดี๋ยวจริงด้วยอ่ะมันมียางยืดยืด ถึงแล้วนะคะหนานจิงตงลู่นะคะเป็นถนนที่แบบว่ามีทุกแบรนด์มีทุกอย่างก็คือแบบช้อปปิ้งยาวๆมันๆชมวิวคือมันแบบด้วย location ด้วยตำแหน่งที่ตั้งด้วยสินค้าที่ขายอะไรหลายๆอย่างอะค่ะคือมันทำให้มันดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้ววิวทิวทัศน์มันก็ดีคือทำให้แบบใครๆมาที่นี่ก็รู้สึกว่าคือมาเซี่ยงไฮ้อะมันไม่มาไม่ได้จริงๆอะหนานจิงตงลู่อะไรเงี้ยหรอ ทุกคนตอนนี้จำเดินเข้ามาแล้วนะคะก็คือ มีความแบบว่าทำไมมันลึกลับซับซ้อนอย่างนี้ ข้างในคือยังคงมีเสียงน้ำอยู่อะเนาะแล้วก็อ๋อ เขาเป็นแบบสถานที่ขายของฝากนี่ไงมีแบบผ้าพันคออะไรอย่างนี้ จุดพีคของถนนเส้นนี้นะคะก็คือด้วยความที่เขาจะมีตึกที่ยังมีความแบบอนุรักษ์ความเป็นแบบดูโบราณโบราณดูเป็นสถาปัตยกรรมอดีตของเซี่ยงไฮ้ไว้อะไรแบบนี้ด้วยคนที่มาท่องเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้นะคะไม่ใช่แค่แบบคนต่างชาตินะแม้แต่จะเป็นคนจีนเองคนในนี้เรียกว่าต่างเมืองแล้วกันไม่ใช่ต่างชาติมาเที่ยวก็จะรู้สึกว่าต้องมาเดินถนนเส้นนี้ด้วยเหมือนกันคือมันแบบมีชื่อเสียงมากๆเมื่อพูดถึงคำว่าแบบช่างไฮ้我要这个。这里面叫这是什么水果呢？
山楂。
山楂。
คืออะไรอ่ะ
นะคะเราก็จะเดินไปจุดหมายปลายทางของเราก็คือไหว้ทันหรือว่าภาษาอังกฤษที่เราจะเรียกว่าเดอะบันนั่นเองนะคะคือเป็นแบบจุดพีคอีกแล้วคือทำไมแจมบอกพีคไปหมดเลยมันพีคจริงๆอ่ะทุกคนคือมันเป็นจุดที่แบบเนี่ยคือมันก็จะเดินตรงมาตั้งแต่ถนนเส้นเนี้ยมันจะยาวมากโอ๊ยโดนชนก็จะเดินแบบว่าช้อปปิ้งช้อปปิ้งไปเรื่อยๆหมดเนื้อหมดตัวไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปแบบเจอจุดพีคเซี่ยงไฮ้เป็นการปลอบประโยชน์ว่าไม่เป็นไรนะถึงแม้จะหมดตัวในวันนี้เดี๋ยวกลับบ้านไปหาใหม่นะอะไรแบบนี้ มากเลยสมัยตอนเป็นเด็กอะเนาะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบส่วนที่เรียกว่าไหว้ทัน คือเป็นจุดที่แบบว่าใครมาก็ต้องมาถ่ายรูป เอาจริงๆ คือกลางวันอ่ะก็ถ่ายรูปสวย แต่คนนะถ้ามาชมวิวนะ ก็จะเน้นกลางคืน ก็จะได้วิวแบบประมาณแบบนี้เลย คือเป็นตึกแบบว่าตึกยุโรปตึกอะไรแบบนี้เลยค่ะทุกคน คืออย่างที่คนอาจจะชอบพูดว่า ติดภาษาอื่นเยอะมาก เห็นป้าตรงเนี้ยคนต่างชาติอยู่เยอะ คือตรงเนี้ยสังเกตที่แบบใครมาเซี่ยงไฮ้แล้วเขาจะได้แบบรูปหรูไฮโซโก้เก๋เหมือนอยู่ยุโรปก็คือตรงนี้เลย นอกจากซินเทียนตี้ที่แจมพาไปดูมาแล้วเนาะก็คือตรงนี้เลยค่ะ คือเพราะว่าในอดีตมันเหมือนกับว่ามันเป็นเมืองท่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้แบบได้รับวัฒนธรรมตะวันตกมาด้วยอะไรมาด้วย แต่ว่าก็นั่นแหละคือสุดท้ายแล้วก็คือถ่ายรูปออกมาแบบมันสวยมากทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ที่แจมพาเพื่อนๆไปเที่ยวทิปทั้งกินทั้งช็อปทั้งชิลจุใจกันเลยไหมคะ แต่สำหรับใครๆที่คิดถึงการออกทริปดีๆช็อปสนุกๆแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าวันนี้ King Power เขาจัดให้แล้วกับงาน King Power Delights and Surprises 2021 32nd Anniversary ฉลองวันเกิดครบรอบ 32 ปี King Power เที่ยวทิปเที่ยวไม่ได้แต่ใจอยากช็อปพิเศษเฉพาะวันที่ 14 ถึง 18 ตุลาคม ที่ King Power จะพาทุกคนไปเที่ยวทิป กินทิปช็อปทิป ไปกับ Live Streaming Event ตลอด 5 วันเต็มๆ ซึ่งงานนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้พบกับเที่ยวทิป พบกับ Delights and Surprises เที่ยวทิปเที่ยวไม่ได้ แต่ใจอยากช็อป live Event และมินิคอนเสิร์ตกับดาราศิลปินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเจมส์มา มิวสุภสิทธิ์ นนทนนท์ก๊อตอิทธิพัฒน์กระทิงขุนณรงค์และพบกับกิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้คุณได้ร่วมสนุกกันนะคะ ตลอด 5 วันเต็มๆ ผ่าน Live Streaming Event ช็อปทิป King Power Personal Shopper ผู้ช่วยช็อปส่วนตัวที่จะคอยให้คำแนะนำสินค้าแบบ Real Time เหมือนมาช็อปที่ร้านด้วยตัวเอง พร้อมแนะนำโปรโมชั่นที่คุ้มที่สุดสำหรับคุณ และพบกับช่วงช็อปไม่ทิปไลฟ์ให้คุณได้เลือกสินค้าไอเทมเด็ด ราคาพิเศษได้ทุกวัน เอาใจขาช็อปออนไลน์ พบกัน 4 โมงเย็นที่ Facebook King Power โปรโมชั่นที่ดีที่สุดในรอบปีตลอดเดือนตุลาคม อาทิเช่น โปรโมชั่น Cash Card ยิ่งช็อปมาก ยิ่งคุ้มมาก ซื้อ Cash Card 10,000 บาทช็อปได้ 12,500 บาท ซื้อ 30,000 บาทช็อปได้ 40,000 บาท และถ้าซื้อ 50,000 บาทช็อปได้ 75,000 บาท พร้อมรับสถานะสมาชิก King Power Scarlet ทันทีหากยังไม่ได้เป็นสมาชิก อ๋อ แล้วก็ cash card จะหมดอายุวันที่ 31 ตุลาคมเลยนะคะ คุ้มมากๆ ใครที่กลัวซื้อไว้แล้วยังช็อปไม่หมด ก็บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวค่ะ มาช็อปกันได้หลายรอบมากๆ พิเศษสุดๆ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้น ส่วนใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ สมัครสมาชิก Scarlett 6,000 บาท รับไปช็อปเพิ่มอีก 1,000 บาท ค่าช็อปต้องบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ สมาชิก King Power รับเพิ่มส่วนลด on top สูงสุด 10%ยิ่งช็อปยิ่งได้เพิ่ม เฉพาะ 14-18 ตุลาคมเท่านั้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook King Power แล้วอย่าลืมไปช็อปที่ King Power เผื่อแจมด้วยนะคะ